ไปคอนคอหอมแก้มใส่ซอกคอขึ้นมาเรื่อยๆเทพสุรินทร์เทพละรุดเทพสุรินทร์คนสุรินทร์ไม่กินสุราเทวดาสุรินทร์ตีเชียงแรงมาก่อนหัวเริ่มขุดฐานมาตามขึ้นมาติดประกายแก้วลองน้ำเงินหนีทันมันได้หรือไม่ได้เทพรุดจากรอบแดงตะคุบขึ้นมาตะคุบทันหรือไม่ได้หรือไม่ได้ทันหรือไม่ทันได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้ทันหรือไม่ทันขออยู่กันต่อไป
สวัสดีครับผม ท่านสสมาเองเลยครับ
จะไปไหนจะไปไหนต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างเสียดมาแล้วเว้ยมาแล้ววะมาแต่ของเขาของเราก็ไม่มาต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างเสียดดูดีคู่ขี้สูสีกันปากกายแก้วดูลำเงินจากว่ายังไงเทพนุรุตเทพนุรุตปากกายแก้ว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 ดูดีคู่ขี้สูสีกลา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  เข้าเส้นชัย
ยอดครับ
เรือคู่นี้ผลผลปรากฏว่าเทพนุรุตจากสุรินทร์ลู่น้ำแดงชนะ สรุปแล้วชนะผู้ละได้ผู้ละคะแนนเรือคู่นี้ไปก้อยเป็นคู่ที่สามสิบหกทับสองต่อจาก พรพระโตกับตะเภาแก้วนะครับเรือคู่นี้เอากลับขึ้นไปเลยไปปล่อยคู่เป็นคู่ที่สามสิบหกทับสองเพราะว่าท่านชนะกันผู้ละหนึ่งคะแนน
ครับ
เชิญเลยครับเอาขึ้นไปต่อเลยครับ
ครับ
ครับก็นะครับเรือปากกาแก้วกับเทพนุรุตนะฮะท่านได้คนละหนึ่งแต้มนะฮะชนะคนละหนึ่งเที่ยวแล้วก็ก็นำเรือไปที่จุดสตาร์ทนะฮะนะครับไปรอที่จุดสตาร์ทกันแล้วกันนะครับ
เอาคู่เรือคู่ต่อไประวังสาวน้อยบุษกรใบยกกับสาวสวยคันสูงหนึ่งลงมาแล้วครับสาวสวยคันสูง
ป๊อ บ
นำไปแล้วหนึ่งแต้มครับ
มาอีกแล้
ออกมาเรียบร้อยครับน้ำใจกระเซ็นเห็นกุ้งหอยปูปลากุ้งปลาพญาหอยเริ่มมุดเข้าทำไปก่อนรอเรือเที่ยวนี้มาด้วยความเร็วแรงกับสายลมสายน้ำไม่ถอยท่าเวลาไม่ถอยไข่หลังจากเที่ยวเศรษฐกิจยังผ่านพึ่งไปเอาแล้วไว้ให้จังหวะสามกับระหว่างสี่กระเชากระชากไปไว้พายเรือเหนียวมากับร่องน้ำที่สองร่องน้ำที่สองสาวสวยขันสูงสองอาคาตุกับผู้มาเยือนจากอำนาจเจริญอำเภอฉานุมานใส่กับสาวน้อยบุษกรเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
ว หนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้ดูตามสายตาหัววิ่งหัวตายไม่ตายตายไม่ตายลอกเรือน้ำแตกกระเซ็นกูหอยกูบันลบเข้าทับไปก่อนปล่อยเรือสองด้านคู่กี้สูสีมีขึ้นมาลองน้ำแดงแรงขึ้นมาทันหรือไม่ทันได้ได้ขอให้ดูต่อลองน้ำเงินก็พยายามลัดลาวาซอกตีจางพากันหนีลองน้ำแดงแรงขึ้นมากอดคอกันใช้ศอกคอกันมาเรื่อยๆดูดีๆมีน้ำมันตายได้ตาร้ายก็ต้องเสีย
สับแล้วสับอีกมองกันบุกมาหนีไกลหนีไกลดูดีๆดูดีๆว่าไงสาวทั้งกันสูงหนึ่งว่าไงเริ่มจีเริ่มเบียดเริ่มจางเริ่มจีเริ่มเบียดกันใครจะเป็นหมูใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นได้เพิ่มใครจะเป็นได้ข้าไม่สนข้าไม่สนเริ่มกันไปนายตาแล้วก็สิบนัดสุดท้ายสิบนัดสุดท้ายโอ้
ที่ สูงสีกลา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  เข้าเส้นชัย
ผลการตัดสินเป็นสาวสวยขั้นสูงได้สองแต้มชนะทั้งสามทั้งสองสาย